นี่ครับเด็กๆสนุกสนานมากเลยเด็กๆเร็วมาเข้ากล้องกันเร็วดิ้ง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 เดี๋ยวอันนี้ลูกสาว อากาศเย็นดีมากนะครับ ใกล้ๆทุ่งไร่ทุ่งนาครับ บรรยากาศที่บ้านผมเนี่ยครับ นี่ครับดิ้ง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  อันนี้ครับบรรยากาศนี่นะครับบ้าน นี่ บ้านหลังเล็กๆเออภรรยากำลังทำกับข้าวอยู่ครับ ก็เลย วันนี้ ว่างเลย จับโทรศัพท์มาอัดคลิป มาให้เพื่อนๆดูครับ นี่ครับ ลมอากาศบรรยากาศครับอยู่บรรยากาศที่บ้านนะครับ นะครับ อันนั้นไม่ใช่นาผมหรอกครับนา คนอื่นครับ <laughs> ไม่มีนาหรอกครับ เด็กๆนี่ก็ ลูกสาวลูกชายผมนะครับ อันนี้บรรยากาศที่บ้านนะครับนี่ บ้านกำลังตกแต่งก็ยังไม่ทันเสร็จหรอกครับ เออ เออ นี่ อันนี้ลูก
ไหมรู้ไหม
นี่แหละลูกลูกสาวลูกชายผมลูกชายมีหนึ่งคน ลูกสาวสามคน นี่ครับบรรยากาศที่บ้านครับ
เดี๋ยว
ตกแต่งยังไม่ทันเสร็จหรอกครับ
ตบหัวเลย
เออ
ไม่โดนหรอกปล่อยฟอแค่
โอ้ ลมเย็น
กระโดด
เด็กๆสนุกสนานมากครับนี่ ข้างล่างก็เป็นนาข้าวใกล้ๆนี่ เออ
เร็วเข้าอย่านะ
เออ เออ เด็กๆเต้นกันสนุกสนานเลยครับ เออ
อย่าตบนะว่าตบนิดเดียวไม่เป็นไร ตบนิดเดียวไม่เป็นไร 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 ลู ลูละ ลู
อือหือ
ละ ที่ลูละดูเด็กกันดูแลเธอหนาวไหม ไม่หนาว
<laughs> นะครับบรรยากาศที่บ้านผมนี่นะครับ เห็นไหมครับบรรยากาศ ฟ้าฝนก็ จะเริ่ม เย็นลมเย็นครับฟ้าฝนก็หึมหำหึมหำมาอยู่ครับ เออ อืม อืม นี่ลูกลูกสาวคนเล็กนี่ ลูกสาวคนเล็ก สวัสดีจ้าเร็ว สวัสดีมองหันเข้ากล้องหน่อย อันนี้คนที่สองพี่รัก นี่ คนที่สามชลิตา คนแรกเด็กชายทวีทรัพย์คนใหญ่คนที่สองเด็กหญิงน่ารัก คนที่สามชลิตาคนที่สี่ลิซ่า ไหนใครชื่อทวีทรัพย์ยกมือเร็วเอ เด็กหญิงน่ารักเด็กหญิงน่ารักยกมือ เด็กหญิงชาลิตายกมือ เด็กหญิงลิสายกมือ
ลิสาเหรอ ลิสาอยู่นี่
นี่แหละครับลูก อันนี้บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ครับเย็นสบาย
สบาย
เออ
ไม่ต้องเปิดลมเลย
เออ
สบาย เจ้าหญิง เจ้าหญิง ทางนี้ก็เป็น เจ้าหญิงอะไร